สอนทำ Auto click ในระบบ iOS นะคะทุกคนคลิปนี้อาจจะทำช้าหน่อยเนาะจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะคะ อันดับแรกเลยเข้าหน้าเกมนะคะ แล้วก็เข้าหน้าที่เราต้องการจะใช้ Auto click เนาะดูตำแหน่งนิ้วว่าเราจะต้องกดตรงไหนบ้างนะคะจำตำแหน่งนี้เอาไว้นะ เพราะว่ามันจะต้องใช้เวลาที่เราเนี่ยเข้าไปในการตั้งค่านะคะ เข้าไปที่การตั้งค่าค่ะทุกคนจากนั้นนะคะ ไปที่คำว่าการช่วยการเข้าถึงถ้าใครไม่มีให้กดลองไปที่คำว่าทั่วไปดูก่อนเนาะจากนั้นนะคะเราก็มาที่คำว่าการควบคุมสวิตช์นะคะ พอเราเข้ามาแบบนี้เราเลือกคำว่าสูตรค่ะทุกคน พอเรากดคลิกเข้าไปนะคะ ให้เรากดสร้างสูตรใหม่ได้เลย ถ้าใครยังไม่มีสูตรเนาะก็ใส่ชื่อสูตรนะคะ อย่างของแอร์เนี่ยก็คือจะใส่เป็นหมุนสปินไปเลยนะคะ จะได้จำง่าย ๆนะคะ พอใส่ชื่อสูตรเสร็จแล้วก็กำหนดสวิตช์ค่ะ แล้วกดคำว่าเต็มหน้าจอได้เลย จากนั้นนะคะมาที่คำว่ากำหนดคำสั่งนิ้วเองนะคะ แล้วเราก็เอียงหน้าจอนะคะ เป็นแนวนอนสำหรับเกมใครที่เป็นแนวนอนเนาะใครที่เป็นแนวตั้งก็ทำเป็นแนวตั้งนะคะ สามารถกดซ่อนการควบคุมได้นะคะ หน้าจอมันจะได้เต็มจอนะคะ แล้วก็กดนิ้วนะคะ ตามตำแหน่งที่เราต้องการให้มัน auto click run รัวๆได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ กดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เรากดให้มันตรงตำแหน่งนะคะ ทุกคนมันจะได้แบบใช้งานได้เนาะพอเรากดแล้วนะคะ เรากดรัวๆไปเลย พอเรากดเสร็จนะคะ เรากดคำว่าบันทึก จากนั้นเราก็มาเลือกเปิดใช้สูตรได้เลยนะคะ ย้อนกลับไปแล้วก็ไปเลือกคำว่าเปิดใช้สูตรแล้วใช้สูตรที่เราตั้งได้เลย วิธีการเข้าสูตรนะคะ ก็คือการกดปุ่มด้านข้างนะคะ 3 ครั้งรัวๆนะคะ หรือใครมีปุ่ม Home ก็กดปุ่ม Home ได้เลย ใครไม่มีปุ่ม Home ก็กดปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ รัว 3 ครั้งมันก็จะเข้าสู่สูตรอัตโนมัติ แล้ววิธีการ run นะคะ เราต้องคลิกหน้าจอรัวๆเหมือนเราคลิกล่วงหน้าค่ะทุกคนเพราะ iOS อ่ะมันไม่สามารถให้มัน run auto ได้ เราต้องคลิกล่วงหน้าให้มัน run มันจะ run ตามจำนวนครั้งนะคะ ที่เราคลิกนะคะ มันจะไม่ run ต่อเนื่องนะ เราต้องคลิกล่วงหน้า เราคลิกล่วงหน้าไว้เท่าไหร่ มันก็จะ run เท่านั้นนะคะ ทุกคน ข้อเสียก็คือไอ้ปุ่ม Home ของเรามันจะหายไปที่มันเป็นไอ้ตัวกลมๆอ่ะเราก็เข้าไปตั้งค่าหลังจากที่เราแบบใช้เสร็จแล้วเราก็ไปเข้าตั้งค่าแล้วกดสัมผัสนะคะ แล้วก็กดเปิดได้เลย ปุ่มกลมๆแบบนี้มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยว
ขออนุญาตตอบข้อสงสัยท้ายคลิปนะคะ แอดเป็นคนทำคลิปเองขอโทษที่มาตอบช้าด้วยนะคะ วิธีการทำ Auto click นะคะ มีข้อสงสัยดังนี้นะคะ หลายคนถามว่าปุ่ม Home อยู่ตรงไหนนะคะ ปุ่ม Home เนี่ยคือปุ่มที่อยู่ตรงกลางโทรศัพท์แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดใครมีก็กดตรงนี้นะคะ 3 ครั้งมันก็จะเข้าสู่อัตโนมัติเลย แต่ถ้าใครที่ไม่มีปุ่ม Home แบบนี้นะคะ ให้กดปุ่มด้านข้างแบบนี้นะคะ ปุ่มเปิดปิดเครื่องรัวพร้อมกัน 3 ครั้งนะคะ ก็คือกด 1 2 3 แบบนี้นะคะ มันก็จะเข้าสู่อัตโนมัติเลยค่ะ ต่อไปมีคนถามว่าทำยังไงถึงจะ run อัตโนมัตินะคะ ระบบ iOS เนี่ยที่แอร์ทำเนี่ยมันคือการทำ auto click ตามระบบการตั้งค่าของ iOS นะคะ มันยังไม่เปิดแบบว่าให้กดปุ่มปุ๊บแล้ว run อัตโนมัติหรือเข้าสู่แล้ว run อัตโนมัติเลยนะคะ มันคือวิธีการทำตามสูตรแล้วเราเนี่ยใช้วิธีการคลิกล่วงหน้านะคะ เพื่อให้มันหมุนตามที่เรากดนะคะ อย่างเช่น พอเราตั้งค่าเสร็จปุ๊บเราอยากให้มัน run เยอะๆเราก็กดรัวหน้าจอเยอะๆพอเรากดเข้าสู่ปุ๊บมันจะขึ้นว่าตอนนี้กำลังเข้าสู่การควบคุมสวิตช์ใช่ไหมคะจากนั้นเราก็คลิกที่หน้าจอตรงไหนก็ได้หลังจากที่เรากดเข้าสูตรแล้วนะคลิกตรงไหนก็ได้นะคะรัวๆๆๆไปเลยอย่างแอร์อย่างเงี้ยเวลาที่แอร์หมุน spin นะแอร์ก็จะคลิกหน้าจอรัวๆแบบเยอะมากประมาณแบบ100 ครั้งได้ทุกคนรัวๆๆเสร็จแล้วปุ๊บแอร์ก็ไปอาบน้ำไปทำนู่นทำนี่นะคะเพราะว่าหลังจากที่เรากดหน้าจอรัวไว้แล้วเนี่ย auto click ที่เราตั้งค่าไว้เนี่ยมันก็จะ run ตามจำนวนครั้งที่เรากดหน้าจอนะคะมันจะไม่ run อัตโนมัติ เราจะต้องกดให้มันจำก่อนว่ามันจะต้องรัวทั้งหมดกี่ครั้งนะคะ แล้วพอมัน run ตามที่เรากดล่วงหน้าไปแล้ว สมมติว่าเรา run ปล่อยให้มัน spin ไปเรื่อยๆ อย่างเช่นเกมที่แอร์เล่นเนี่ยก็คือพอมัน spin ไปเรื่อยๆแล้วเรารู้สึกว่าอุ้ยอยากให้มันหยุดแล้วเราอยากใช้โทรศัพท์นะคะแต่ว่ามันยังไม่ครบตามจำนวนเนี่ยมันก็จะ run ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ถ้าเราอยากให้มันหยุดนะคะ ให้เรากดล็อกหน้าจอโทรศัพท์ได้เลยหน้าจอมันก็จะดับไปเหมือนเราแบบปิดหน้าจอใช่ไหมแล้วเราก็เปิดหน้าจอขึ้นมาแล้วกดด้านข้าง 3 ครั้งนะคะ หรือกดปุ่ม home 3ครั้งก็ได้ถ้าใครมีปุ่ม home เนาะมันก็จะออกจากสูตรให้เรานะคะ แต่ข้อเสียก็คือว่าวิธีการทำแบบของแอร์เนี่ยไอ้ปุ่มกลมๆอะที่เวลาเราใช้ลากไปลากมาใช้กดนะคะ เป็นตัวช่วยการเข้าถึงอะมันจะหายไป ให้ทุกคนเข้าไปในการตั้งค่าที่แอร์ทำไว้ให้ท้ายคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะ มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมเนาะพอเรากดเข้าสวิตช์สูตรปุ๊บอะอีกกลมๆมันก็จะหายไปทันทีนะคะ แต่ว่าเราสามารถตั้งค่าให้มันกลับมาได้ วิธีการนี้ก็คือเหมาะกับคนที่เล่นเกมแล้วแบบว่า อยากให้มันแบบเราไม่ต้องมานั่งเสียเวลากดแบบนั่งกดนั่งรอเวลาอย่างพวกเปิดกล่องอะไรแบบนี้มันจะเสียเวลานานมาก เพราะว่าแอร์เคยเล่นเกมเกมหนึ่งนะคะเหมือนเกม Coin Master ช่วงที่ฮิตๆกันอะแล้วแบบมีเงินในเกมเยอะมากแล้วต้องมาเปิดกล่องทีละกล่องมันเสียเวลามากแต่วิธีการทำ auto click แบบนี้มันทำให้เราเนี่ยมีเวลาไปทำอย่างอื่นนะคะก็คือกดคลิกรัวๆหน้าจอแล้วก็ไปทำนู่นทำนี่นะคะถ้าเกิดแบบเดินมานะคะแล้วก็แบบอ่ะจับโทรศัพท์แล้วคลิกต่อให้มัน run ต่ออะไรประมาณนี้นะคะก็คือจะเป็นวิธีการที่แอร์แชร์ก็คือจะเป็นประมาณนี้นะคะเป็นของ iOS มันยังไม่มีแบบ auto อัตโนมัตินะคะแต่ถ้าเป็นของ Android เนี่ยก็อาจจะมีแอปที่แบบทำให้แบบมันมีแบบกดแล้ว run เลยนะคะอันนี้แอร์ก็แบบยังไม่เคยทำเหมือนกันเนาะเพราะส่วนตัวแอร์เล่นเกมในโทรศัพท์มือถือแอร์ใช้ iPhone 11 นะคะแอร์ก็ไม่มีปุ่ม home เหมือนกันแอร์ก็กดด้านข้างตรงปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะก็นี่นะคะมาแบบอธิบายประมาณนี้นะใครสงสัยตรงไหนนะคะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวแอร์จะตอบนะคะต้องขอโทษด้วยเนาะคลิปก่อนหน้านี้แอร์ไม่คิดว่าจะมีคนคอมเมนต์แบบเยอะนะคะก็ไปตอบแล้วนะทุกคนแล้วก็ทำคลิปนี้นะคะเพิ่มเติมให้ค่ะ เดี๋ยวเอาไว้มี trick อะไรดีๆนะคะเดี๋ยวแอร์จะมาแชร์ในช่องอีกนะคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแอร์ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะมาลงคลิปให้บ่อยๆนะคะแล้วแอร์ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณคนที่แบบมาดูคลิปคนที่มาคอมเมนต์นะคะคนที่กดไลค์ให้นะคะบางคนกด dislike ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนเพราะว่าแอร์ไม่รู้จริงๆว่าแบบจะมีคนมาคอมเมนต์ถามนะคะคลิปมันอาจจะเร็วไปนิดนึงนะคะก็ขอโทษด้วยเนาะเดี๋ยวจะคอยทำคลิปมาให้เรื่อยๆนะคะฝากกดติดตามแอร์ด้วยนะแล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มาคอมเมนต์ว่าแบบทำได้ดูคลิปแอร์แล้วทำได้นะคะขอบคุณมากเลยเดี๋ยวจะช่องนี้เนี่ยเดี๋ยวแอร์จะมาแชร์อะไรที่แบบแอร์รู้นู่นนี่นั่นแอร์ก็จะเอามาแชร์ในช่องนี้นะคะฝากกดติดตามให้กำลังใจแอร์ด้วยนะคะทุกคน